สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของน้ำหนักเนาะ น้ำหนักนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเป็นการคูณกับการหาร ยังจำกันได้ไหมว่า หน่วยของน้ำหนักเนี่ยมีอะไรบ้าง ทบทวนกันก่อนเนาะ1 ตัน เท่ากับ 1,000 กิโลกรัม 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม แล้ว 1 กิโลกรัมก็ยังเท่ากับ 1 ขีด จากนั้น 1 ขีดก็เท่ากับ 100 กรัม อันนี้คือหน่วยน้ำหนักที่นักเรียนควรรู้นะคะ ดูข้อที่ 1 เลย เขาบอกน้ำอัดลมชนิดหนึ่งมีน้ำตาลกระป๋องละ 36 กรัม ถ้าดื่มน้ำอัดลม 30 กระป๋อง ร่างกายจะได้น้ำตาลจากการดื่มน้ำอัดลมชนิดนี้กี่กิโลกรัม กี่กรัม นักเรียนก็เขียนสิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์บอก โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าร่างกายจะได้น้ำตาลจากการดื่มน้ำอัดลมชนิดนี้กี่กรัม โจทย์บอกอะไร น้ำอัดลมชนิดหนึ่งมีน้ำตาลกระป๋องละ 36 กรัม ถ้าดื่มน้ำอัดลม 30 กระป๋อง ข้อนี้นะคะ เราเอามาทำอะไรเอ่ย เอามาคูณกัน เพราะเขาบอกว่าน้ำอัดลมชนิดหนึ่งเนี่ยมีน้ำตาล 36 กรัม ถูกไหม 1 กระป๋องนะ มี 36 กรัม ถ้าดื่ม 30 กระป๋องเราจะได้น้ำตาลกี่กรัม ข้อนี้ก็ต้องเอามาคูณ เขียนสิ่งที่โจทย์บอกก่อน โจทย์บอกอะไร โจทย์บอก 2 สิ่งนี้ค่ะ ดื่มน้ำอัดลมชนิดหนึ่งมีน้ำตาลกระป๋องละ 36 กรัม ถ้าดื่มน้ำอัดลม 30 กระป๋อง หนูก็ลอกมาเลย น้ำอัดลมอันแรก น้ำอัดลม ชนิดหนึ่งอ๋อครูขอโทษ เราต้องใส่หน่วยก่อนเนาะใส่เป็นหน่วยกรัมกับกิโลกรัมด้วยกันนะคะ ข้อนี้เนี่ยเอาหน่วยที่ใหญ่กว่ากรัมเข้ามาด้วย ก็คือกิโลกรัมถูกไหมกิโลกรัม เพราะตรงเนี้ยเขาให้ตอบเป็นกิโลกรัมกับกรัมใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอาขึ้นมาใส่ กิโลกรัมแล้วก็กรัมนี่ แบบนี้นะคะ เขียนสิ่งที่โจทย์บอกน้ำอัดลม ชนิดหนึ่ง มีน้ำตาล 36 กรัม ใส่ 36 ตรงหน่วยกรัม จากนั้นเขาบอกถ้าดื่ม น้ำอัดลม 30 หน่วยเป็นอะไรเอ่ยกระป๋อง ใส่หน่วยเป็นกระป๋อง นี่เพราะหน่วยเขาเป็นกระป๋องถูกไหมคะ ข้อนี้เอามาคูณกันใส่เครื่องหมายคูณขีดเส้นปึ๊บ เขียนด้วยค่ะ1กิโล 1กิโลเท่ากับ 1,000 กรัม โอเคนะ อ่ะ คูณเลขค่ะ เขียนสิ่งที่โจทย์ถามก่อนก็ได้ ร่างกายจะได้น้ำตาลจากการดื่มน้ำอัดลม ร่างกาย จะได้น้ำตาล จากการดื่ม น้ำอัดลม โอเค คราวนี้นักเรียนคูณค่ะ 30 คูณ 36 เอา 30 คูณ 36 นะคะ ให้นักเรียนไปทดในกระดาษทดนะ 30 คูณ 36 เอา 36 ตั้ง คูณด้วย 30 0 คูณ 6 ได้ 0 0 คูณ 3 ได้ 0 บรรทัดที่ 2 ใส่ 0 ก่อนค่ะ แล้วเอา 3 ไปคูณ 6 3 คูณ 6 ได้ 18 ใส่ 8 ทด 1 3 คูณ 3 เป็น 9 บวกอีก 1 เป็น 10 บวกกันได้ 0 ได้ 8 ได้ 0 ได้ 1 เราจะได้เป็น 1,080 กรัม หนูเขียนเลย 1,080 กรัม ตรงหน่วยฝั่งที่เป็นกรัมนะคะ 1,080 กรัม แล้วหนูก็เขียนหรือ ตรงนี้เนี่ย 1,080 กรัมของเรามันเกิน 1,000 ถูกไหมคะ นักเรียนก็ต้องลบออก 1,000 แล้วบวกเข้าไป 1 บวกเข้าไป 1 ตรงนี้ไม่มีเลขอะไรเนี่ย มันก็คือเลข 0 นะคะ เพราะตรงกิโลตรงเนี้ยเราไม่มีอะไรเลย มันก็คือ 0 นั่นเอง 0 บวก 1 ก็ได้ 1 1,080 ลบ 1,000 ได้ 80 ข้อนี้จึงตอบ 1 กิโลกรัม 80 กรัม เสร็จข้อ 1 นะคะ ต่อมาดูข้อ 2 โรงงานแห่งหนึ่งมีลำไย 46 ตัน 64 กิโลกรัม นำไปแปรรูปเป็นแยมลำไยกระป๋อง ลำไยอบแห้ง และน้ำลำไยบรรจุขวดอย่างละเท่าๆกัน โรงงานแห่งนี้ใช้ลำไยในการแปรรูปอย่างละเท่าไหร่ เขียนสิ่งที่โจทย์ถาม เขียนสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ จากนั้นใส่หน่วยตามอันนี้ มีตันกับกิโลกรัม ก็ใส่ไปค่ะ ตัน กิโลกรัม เขียนสิ่งที่โจทย์บอก โจทย์บอกอะไรเอ่ย โรงงานแห่งหนึ่งมีลำไย โรงงานแห่งหนึ่ง มีลำไย 42 ตัน 64 กิโลกรัม ต่อมานำไปแปรรูป นำไปแปรรูป เขาบอกเป็นอะไรบ้าง เป็นแยม เป็นลำไยกระป๋อง ลำไยอบแห้ง และน้ำลำไยบรรจุขวดอย่างละเท่าๆกัน นำไปแปรรูปเป็น 4 อย่างถูกไหมคะ 1 คือแยม 2 คือลำไยกระป๋อง 3 ลำไยอบแห้ง 4 ลำไยบรรจุขวด เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เราจะหารออกด้วย 4 หน่วยคือ อย่างถูกไหม เพราะเขาบอกว่า ไปบรรจุ นำไปแปรรูปเป็น 4 อย่าง อย่างละเท่ากัน แล้วก็เขียนนำไปแปรรูป 4 อย่าง ข้อนี้ก็คือเอามาหารกันนะคะ เขียนสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามอะไร โรงงาน แห่งนี้ ใช้ลำไย ใน การแปรรูป อย่างละ ข้อนี้คือนำมาหารนะคะ กี่ตันเท่ากับ 1 กิโลกรัม เขียนก่อน 1 ตัน เท่ากับ 1,000 กิโลกรัม ถูกไหมคะ หนูก็ต้องเอา 4 ไปหาร 64 เมื่อเอา 4 ไปหาร 64 เสร็จแล้วก็ต้องเอา 4 ไปหาร 42 นะคะ ซึ่งการหารมันจะเป็นการหารสั้น ยังจำได้หรือเปล่า การหารสั้นนะคะ เดี๋ยวครูขอเปิดกระดาษทดนิดหนึ่ง มันเป็นการหารสั้น สักครู่นะคะ โอเค เราเป็น 42 กับ 64 หาร 4 ปกติเวลาถ้านักเรียนทำมันจะเขียนในรูปแบบนี้ 42 64 แล้วก็หารด้วย 4 ถูกไหมคะ ตรง 42 เนี่ยหน่วยเป็นตัน ตรง 64 หน่วยเป็นกิโลกรัม ซึ่ง 1 ตันเนี่ยเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม นักเรียนเอา 4 ไปหาร 42 ก่อน 4 หาร 42 ได้เท่าไหร่คะ หารยาว 4 1 ได้ 4 ลบกันเหลือ 0 ดึง 2 ลงมา 4 คูณอะไรได้ 2 มีไหมคะ ไม่มีก็ใส่ 0 เนาะ 4 คูณ 0 ก็ได้ 0 ลบกันเหลือ 2 แสดงว่าข้อนี้ 4 หาร 42 ได้ 10 ถูกไหมคะ ได้ 10 เศษ 2 เศษ 2 ก็ต้องไปบวกข้างหลังกิโลกรัม แต่เราบวก 2 ได้ไหม ไม่ได้ เราต้องบวกเท่าไหร่เอ่ย บวก 2,000 เพราะตรงนี้เป็นหลักพันถูกไหมคะ เราก็ต้องบวกเข้าไป 2,000บวกเข้าไป 2,000 64 บวก 2,000 เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น 2,064 คราวนี้หนูก็ตั้งหารใหม่ 2,064 หาร 4 ได้เท่าไหร่ เอา 4 ตัวข้างนอกเนี่ยไปหารนะคะ 2,064 หารด้วย 4 4 คูณอะไรได้ 2 มีไหม ไม่มี เอา 2 ไปรวมกับ 0 เป็น 20 4 คูณ 5 เป็น 20 ลบกันได้ 0 ได้ 0 ดึง 6 ลงมาค่ะ 6 คูณอะไร 4 คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ 6 ก็คือ 4 1 4 ลบกันเหลือ 2 ดึง 4 ลงมา 4 คูณ 6 ได้ 24 ลบกันได้ 0 ได้ 0 ข้อนี้ก็เลยตอบ 10 ตัน 516 กิโลกรัมหนูเขียนเลย อย่างละ 4 ตัน 516 กิโลกรัม แบบนี้ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยมานะคะ เพราะตรงนี้เนี่ยมันคือหน่วยตันกับหน่วยกิโลกรัมอยู่แล้ว ถูกไหม ประมาณนี้นะคะ ต่อมาดูหน้าถัดไป ไข่ไก่เบอร์ 0หนักฟองละ 75 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 0จำนวน 3 ถาด ถาดละ 30 ฟอง หนักกี่กิโลกรัม หนูก็เขียนสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม ว่า ไข่ไก่ โจทย์ถามว่าไข่ไก่เบอร์ 0จำนวน 3 ถาด หนักกี่กิโลกรัม ถูกไหมคะ โจทย์บอกอะไร ครูดูก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ตึ๊ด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  โจทย์ถามอะไร เอาใหม่ โจทย์ถาม หนักกี่กิโลกรัม กี่กรัม ถูกไหม อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม ต่อมาโจทย์ที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ ไข่ไก่เบอร์ 0หนักฟองละ 75 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 0จำนวน 3 ถาด วงเล็บถาดละ 30 ฟอง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก นักเรียนไปเขียนเองนะ คราวนี้ข้อนี้เนี่ยเราต้องเอามาทำอะไรเอ่ย เอามาคูณ หน่วยที่เขาให้มาเป็นกิโลกรัมกับกรัมใช่ไหมคะ นักเรียนเขียนเลยกิโลกรัม กับกรัม ซึ่ง 1 กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ 1,000 กรัม เขียนสิ่งที่โจทย์บอกอย่างแรก ไข่ไก่เบอร์ 0หนัก ฟองละ 75 กรัม ต่อมา ไข่ไก่ เบอร์ 0จำนวน 30 ถาด ถาดละ 30 ฟอง จำนวน คราวนี้เขาบอกว่ามีจำนวน 3 ถาด ถาดละ 30 ฟอง หมายความว่าเรามีทั้งหมดกี่ฟองเอ่ย มีทั้งหมด 90 ฟอง ถูกไหมคะ เพราะเขาบอกว่า 3 ถาด ถาดละ 30 ฟอง แล้วก็ 30 เนี่ยไปคูณ 3 จะได้เป็น 90 ก็คือได้เป็นตรงนี้ของเรามานะคะ คูณกัน คูณเลข คูณเลขเลย90 คูณ 75นะคะ ตรงนี้หนูเขียนหนัก กี่กิโลกรัม หนัก ตรงนี้หนูเขียนแค่หนักหนัก ได้คำตอบเท่าไหร่ หนูกลับไปดูข้อที่1มันจะทำแบบนี้เลยค่ะ ได้คำตอบเท่าไหร่แล้วเอาไปลบออกเนาะ เนี่ยหนูก็คิด90คูณ75ได้เท่าไหร่นะคะ90คูณ75อ่ะทนให้เลยก็ได้90คูณ75 5คูณ0ได้0 5คูณ9ได้45ใส่0 7คูณ0ได้0 7คูณ9ได้63บวกกันค่ะ ได้0ได้5ได้7ได้6ได้6,750กรัมหนูก็ใส่ไป6,750กรัมซึ่งตรงเนี้ยมันเกิน 1,000 ถูกไหมคะหนูก็ต้องลบออกไป 6,000 เพราะตรงเนี้ยหลักพันมันคือเลข6แล้วก็บวกเข้าไป6ตรงนี้ก็เป็น0เพราะตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรโอเคนะ อ่ะ0บวก6ได้6 6,750ลบ 6,000 ได้เท่าไหร่ไปคิดมานะคะตรงนี้ก็ตอบเป็น6กิโลกรัมกับกี่กรัมหนูไปคิดเอาเองตรงนี้เขียนหรือ แบบนี้นะคะต่อมาดูข้อที่2เนาะข้อนี้เอามาหานักเรียนไปเขียนสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์บอกกันเอาเอง มีตันกับกิโลกรัม ตันกับกิโลกรัม อ่ะข้อนี้นะคะเขาบอกในครึ่งปีแรกโรงงานรองเท้าผ้าใบใช้ยางพาราในการผลิต18 ตัน144 กิโลกรัมหนูเขียนเลยในครึ่งแรกโรงงานรองเท้าผ้าใบใช้ยางพาราในการผลิตที่บรรทัดนี้18 ตัน144 กิโลกรัมอ่ะใส่มาต่อมาบรรทัดที่2เขาเขียนว่าอะไร แต่ละเดือนโรงงานใช้ยางพาราในการผลิตรองเท้าเท่ากัน จึ๊บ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 ตรงนี้หนูเอามาเขียนบรรทัดที่2นะคะข้อนี้เอามาหารหนูก็ใส่หาร แล้วหนูก็หารด้วย12หน่วยเป็นเดือนเพราะอะไรเพราะ1ปีมี12เดือนถูกไหมคะ12เนี่ยเราเอามาจากเดือนเนาะต่อมาบรรทัดสุดท้ายสิ่งที่โจทย์ต้องการรู้ให้เป็นสีนี้แล้วกัน รองเท้าโรงงานรองเท้าผ้าใบใช้ยางพาราในการผลิต เดือนละ เอาอันนี้มาเขียนบรรทัดที่3นะคะ แล้วหนูก็หารสั้นเป็นตันกับกิโลกรัม ตัน กิโลกรัม เนาะแล้วก็หารสั้นเหมือนแบบนี้นะคะได้เท่าไหร่ตอบมานะ เนี่ยข้อนี้ได้เท่าไหร่ก็ตอบมาค่ะขอบคุณค่ะ